สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คนภูธรนะครับ
สวัสดีครับ
เช่นเคยครับ ก็มาส่องพระกับพี่วิเชียรนะผม ยังมีพระให้ชมนะครับผม เป็นวัตถุมงคลที่
เป็นพระใหม่ครับ
พระใหม่นะ
ที่เดินทางไปกราบหลวงปู่ศิลาครับ นี่ครับชุดนี้ครับได้มาแค่นี้ครับเข้าหายากมากครับ
ครับ อ๋อ
นี่ชุดนี้ไปล่าสุดนี่ครับเมื่อ ต้นเดือน
ครับ
เมื่อประมาณสักวันที่22ถึง28ที่ผ่านมานี่เอง
อ๋อ ก็คือกลับบ้านสองรอบมัน22 28แล้วก็วันที่5
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานี้เป็น ไม่รู้นะ หายากเริ่มหายากแล้วก็ รู้สึกว่า ก็อยู่ที่จังหวะ ที่เรา
ครับ
เข้าไปแล้วเนี่ยเราจะได้พบท่านหรือเปล่า แล้ว ในมุมมองของผมเนี่ยผมว่าเป็นผ้าใหม่ที่ราคาแพง แล้วก็อยู่ที่วัดเนี่ย
อืม
ราคาสูงมาก
ครับ
หลักร้อยเนี่ย
ไม่มี
มีแต่หลักร้อยป่ายหลักร้อยไปหาพัน 800-900อะไรเงี้ย
อ๋อ นึกว่าหลักร้อยแค่100 200ไม่ใช่ไม่มีเลย
ไม่มีถ้าหลักร้อย200นี่ไม่มี
ครับ
ผมท้าให้ไปพิสูจน์เลยแล้วก็ จะพูดตรงๆเลยว่าการที่จะได้เข้าพบเนี่ย จะต้องจองบัตรคิวนะครับแล้วอยู่ๆเนี่ยคุณไปเนี่ยคุณจะต้องวัดดวงมาก
อ๋อ
วัดดวงตรงที่ว่าไปแล้วหลวงปู่อยู่เปล่า
อืมอืม
ใช่แล้วคนเยอะไหม ถ้าคนเยอะเนี่ยก็ต้อง จับไปคิวคุณได้คิวไหนคุณก็ต้องรออยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วคุณจะเข้าพบเลยมันไม่ได้
อ๋อ ต้องมีใบบัตรคิว
มันต้องมีบัตรคิวแล้วก็จะมีคณะกรรมการที่เขาจะต้องดูแลอยู่ตรงนั้น แล้ววันจันทร์นี่ก็หยุด วันศุกร์ก็หยุดไม่ให้พบเลย
อ๋อ
คุณต้องวัดดวงมากเลย
ครับ
ถ้าจะไปหากราบหลวงปู่ศิลานะแล้วปู่ศิลาเนี่ยท่านจะมีกิจนิมนต์ ในโซนที่ว่าหนองคาย ร้อยเอ็ด
ครับ
จะ ก็คือว่า
นิมนต์ท่านไป
ถ้าท่านจะรับกิจนิมนต์ไปใช่ไปพุทธาภิเษก
ปลุกเสกหรือว่าไปร่วม ครับ
อย่างกาไปวัด ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หมุนก็คืออาจารย์จ่อย
ครับ
หรือว่าทุกวันนี้เป็นวัดป่าเวฬุวันที่ผมไปสัมผัสเนี่ย ส่วนใหญ่วัตถุมงคลนี้ก็จะเป็นของหลวงปู่ศิลาที่ปลุกเสกนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่ปลุกเสกก็คือว่าตอนนี้ ในสายอีสานนี้ที่ตอนนี้ก็จะมีหลวงปู่ศูนย์หลวงปู่ศิลา
ครับ
แล้วก็หลวงปู่ขำที่มหาสารคามแล้วก็หลวงพ่ออะไรต่างๆที่ว่าจะอยู่ในโซนเนี้ย
ครับ
ที่คนไป ไปกราบแล้วก็ไปเช่าบูชาวัตถุมงคลของท่านนะ เพราะในสายอีสานนี่ที่ว่าที่ แต่ก็ต้องไปลุ้นตรงแต่ละที่ว่าเราไปเนี่ย เราจะได้พบเร็วหรือเปล่า
อืม
แล้วก็จะมีมันเป็นเรื่องของธรรมดาว่าที่ไหนเนี่ยถ้าในเมื่อมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยมันก็จะมี คนที่กักคนที่กัน คุณก็ต้องทำตามกฎระเบียบของเขาที่เขาวางไว้นะ แล้วคุณจะคุยนานเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้คุยนานนะ การที่ไปพบเกจิเนี่ยสมัยเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
อ๋อ
จะไปคุยนู่นคุยนี่ถามนู่นถามนี่ก็ไม่ได้ ก็คือไปก็คือว่าถ้าจะเช่าไปก็คือต้องเช่า
อืม
เสร็จแล้วจะให้จานก็คือว่าต้องให้หลวงปู่จานเลยให้ตอนนั้นเลยใช่ครับ
อ๋อ
จะไม่มีแบบว่า เดี๋ยวรอให้คนน้อยมันไม่มีคำว่าน้อยครับ ครับ
ครับ
ได้มาแค่นี้บุหรี่เนี่ยคุณคิดดูแล้วกันบุหรี่เนี่ยยังมีคนแย่งกันเลยอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยแค่บุหรี่เนี่ย แค่บุหรี่เนี่ยยังมีราคา
<laughs>
ผมบอกเลยว่าแค่บุหรี่เนี่ยยังมีราคาเลยนะ
อ๋อเท่าไหร่ครับเขา
เนี่ยเขาทำบุญอย่างน้อยก็ต้องมี200
บูชาเท่าไหร่ 200
บุหรี่มวนเนี่ย
อ๋อ
ใช่ผมเนี่ยเห็นบุหรี่มวนนี้แล้วนะผมนึกถึงไหนสมัยผมไปตอกตะกรุดกับหลวงพ่อคูณที่หลวงพ่อคูณนั่งสูบยาเส้นมวนใบตองอ่ะ
ครับ
เหมือนกันเลย
อ๋อ
ใช่ยุคนั้นอ่ะ แม้แต่ยาเส้นเนี่ย ยังมีราคาคุณคิดเอาแล้วกันว่า สุดยอดสุดยอดมาก
อ๋อ
ก็จะได้มา
มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเนี่ยมีได้มาก็จะมีน้ำมัน เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เขาก็เรียกว่าเป็นน้ำมันอะไรน้ำมันชาตรีหรือเปล่า
อืม
แต่จะหอมมากเลยนะถ้าเปิดให้จะหอมมาก
ก็เป็นนี่สีผึ้งใช่ไหม
และข้างล่างนี่เป็นสีผึ้ง
ดมได้ไหม <laughs> ได้ใช่ไหมเอา
ได้ เดี๋ยวจะเปิดให้
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จ
เดี๋ยวจะให้ชม
อ่า
นี่ อันเนี้ย ได้มาจากมือหลวงปู่เลย แต่เขาเล่นกันเขาเล่นในนี้มากเลยนะ
อ๋อก็เรียกว่าสีผึ้งยังครับ
ใช่สีผึ้ง
ขอดมหน่อย
ได้ดมนี่หอมไหม หอมไหม
อืม
นี่อันนี้นี่ขนาดอยู่ในถุงนี่ยังไอ้นี่เลยเนี่ยเขาบอกว่าใช้นิดเดียวอย่างนั้นเนี่ยขวดเนี่ย
อืมอืมคล้ายๆกลิ่นเหมือนน้ำมันจันทร์นะครับ
ใช่ครับเขาเรียกว่ามันชาติ
อา
เขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนค้าขายอะครับ
อ๋อ
เขาบอกว่าดีมากเลยทั้งสีผึ้งทั้งน้ำมันเนี่ย ค้าขายของขายอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณรู้ไหมผมเช่ามาขวดเนี้ยเท่าไหร่
จักบาท
เช่าขวดเนี้ย500
500
ใช่
โอ้
<laughs>
รา
คน
คาวัดเลยใช่ไหม
ใช่ราคาวัด500คนนี้แย่งกันเอานะ
ก็สีพึ่งนะครับ
สีพึ่งเช่ามา จากวัดอะ
ราคาวัด
ราคาวัด400
400
ใช่ ราคาวัดที่400
ปกติ100 เดียว
ถ้
ทั่วไปวัดทั่วไป
าจะมี เขาเรียกอะไรจะมีที่บนสีพึ่งเยอะๆเนี่ย
ครับ
อย่างนั้นเป็นพัน
อ๋อ
จะมีเป็นอะไรที่เต็มไปหมดเลยอ่ะ แต่
มวลสารนั่นแหละ
มวลสารใช่แต่ไม่ใช่ตลับแบบนี้น่าจะเป็นตลับทอง ตลับเป็นโลหะ
อืม
เราเอาอย่างนี้ก็พอ
ในเขาดูเหรียญของท่านมีอะไรบ้างครับ
เหรียญของท่านก็จะมีนี่บุหรี่นี่ยังไอ้นี่เลยใช่
มีบุรี
ก็คือว่ารุ่นนี้ที่ได้มาเนี่ยก็คือว่าที่วัดเนี่ยไม่ต้องไปหาแล้ว
ไม่มีใช่ไหม
มันไม่มีมันหายากมากนี่เขามี number ติดหมดเลยนะ
อืม
ผมก็ด้วยความที่ว่าด้วยความที่เร่งรีบ ก็บอกว่าปูจานให้หน่อยคนก็ บอกว่าพี่ ข้างหลังรออยู่นะอยู่นานนะอะไรเงี้ย ก็จะหลวงปู่จานให้มา2 เหรียญ
อืม เนี่ย
นี่ผมเช่ามาเหรียญละ500
500
ใช่ครับ
นี่ครับ
ให้ท่านจานให้มา2 เหรียญ
เหรียญละ500นะครับผม
ใช่ครับ
ก็ให้หลวงปู่ท่านจานให้นะครับผมลงจานให้
ใช่ จากวัดเหรียญละ500จริงๆอาจจะให้จานทั้งหมดนั่นแหละทั้งเหรียญนี่แหละแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่า
อ๋อ
คนที่อยู่ข้างหลังอ่ะ
รอคิวอยู่
เขารอคิวแล้วเขาเร่งเรามากเลย
ครับ
เร่งเราบอกพี่เสร็จยังเสร็จยังอะไรเงี้ย เร่งแบบว่า
รุ่นเรียนสมณศักดิ์นะครับผม
ใช่ครับ
พระโพธิ์ศรีสะอาด
จะรู้เอง
ครับตัวนี้ก็มี เหรียญนะครับเป็นตัวนี้ก็คือเป็นพระรุ่นใหม่นะ
ค่าใหม่
ก็มีหลวงปู่ศิลา เหรียญเยอะนะครับนี่เป็นหลวงปู่หมุนที่ไป
ที่ไปเดินสายครับที่ไปเช่ามาจากวัดครับ
ครับ
แล้วนี่หลวงปู่หมุนนะ
ครับหลวงปู่หมุน
แล้วนี่หลวงปู่ศิลาเอาลองเทียบกันเลยเดี๋ยวผมจะให้เทียบดูว่า เนี่ย เทียบเลย
หลวงปู่หมุนนี่เท่าไหร่ครับจากวัด
จากวัด300
300 ครับ
ครับ
หลวงปู่ศิลา
หลวงปู่ศิลา500
โอ้
ครับ ดูดิพิมพ์เดียวกันไหมเหมือนกันไหม
ก็คล้ายๆกันครับอืม
ใช่ หลวงปู่ศิลาเสก นี่ก็หลวงปู่ศิลาเสก
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่า หลวงปู่อุดมทรัพย์หรืออาจารย์จ่อย
ครับ
เป็นคนสร้างเพื่อมาบำรุงพระพุทธศาสนาที่ วัดบ้านจาน
อ๋อ
ใช่อันนี้ก็คือ ข้างหลังให้เทียบว่า นี่ อันนี้เป็นผ้าใหม่นะครับอันนี้ผ้าใหม่ครับผ้าใหม่
ครับผ้าใหม่
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ไปง่ายๆถ้าไม่ตั้งใจไปนี่
จาก นครปฐม
<laughs> นครปฐมไปนี่ก็
ไปอีสาน
ครับ ก็ถือว่า ไม่ธรรมดา
นี่ก็หลวงปู่ศิลาครับรุ่น
ใช่ อันนี้
จันทราสุริยันจันทรา
จริงๆแล้วเนี่ย จะแกะให้จานท่าหน่อยด้วยความที่เขาเร่งอ่ะ
อ๋อ
ถ้าแกะดูได้นะเราก็แกะดูได้เราก็มาแกะที่นี่ก็ได้
ครับ
เพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาเร่งเราอ่ะ เรา มันเหมือนกับว่า จากใจจริงแล้วการที่ไปทำบุญกับพระเจจิเนี่ยถ้าคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันเร่งเนี่ยมันทำให้แบบว่าไอ้นี่มากเลย แต่เหรียญของท่านสวยนะ เนี่ยดูดิ
ครับ
มันเป็นเหรียญรุ่นใหม่เนี่ยมันจะไอ้นี่ยากเพราะว่า มันมี number ทุกอย่าง มี number บอกทุกอย่าง
เหรียญสแตมป์นะครับ
เป็นสเต็ป ของหลวงปู่ศิลาเนี่ยออกจากวัดเนี่ยเหรียญหนึ่งเนี่ย500หมดเลยนะผ้าใหม่ใช่ไม่มีราคาถูกเลยนะ
นะ
ผมว่างงมากเลย ขนาดไปเช่าจากวัดแท้ๆเลยราคายังขนาดนี้เลย แล้วต่อไปเนี่ย ราคาแบบว่า
ถ้าอยู่นานๆน่าจะแพงนะ
น่าจะแรงราคาน่าจะแรง
ครับ มีหลายเหรียญนะก็มีเป็นหลว
ครับ อันนี้หลวงพ่อบทน้อย
ง พ่อบทน้อย
ใช่ครับป
อยู่กรุงเทพมหานครี
อยู่แถวศิริราชนะครับ
อ๋อ
ปี
ปี 39
39 ปี39ก็ถือว่าโอ้โหก็
ก็ถือว่าเก่าอยู่
เก่านะครับตอนนี้64แล้วเนี่ย
เป็นเนื้อผง
ใช่ครับ รู้สึกว่าสมัยนั้นทำบุญที่วัดแค่200แล้วมั้ง เนี่ย เพราะเขาจะมีงานประจำปี
อ๋อ
วัดหลวงพ่อน้อย หลวงพ่อเงินก็ต้องมีเงิน
นี่ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ
ใช่ครับ โอ้ปู่ทวดนี่โหเนื้อแบบว่าอันนี้มากเลยนะครับ
เนื้อสวยครับ
ใช่เนื้อสวยมาก
ปู่ทวด วัดห้วยมงคล
วัดห้วยมงคลโอ้อยู่ห้วยมงคลนี่ไม่ได้ถูกนะครับไปทุกวันนี้โอ้โหไปชมได้เลย ยุคนี้ แพงมาก
มีสองเนื้อนะครับ ก็ใครที่ สนใจจะบูชาก็ติดต่อพี่วิเชียรได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้ง
ได้ครับ
เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับเช่นเคยนะครับ
ครับ
ราคาก็คุยกันเอง
ราคาไม่แพงครับ ราคาหลักพันครับ ราคาหลักพันหลักพัน
ครับ แต่จริงผมอยากได้เหรียญนี้นะครับ อันนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับ
เหรียญนี้ยังไม่ปล่อยเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเหรียญเนี้ยจำได้ไหมในประวัติศาสตร์เหรียญหลวงปู่ฟั่นเนี่ยราคาเนี่ยโอ้โห
ครับ ครับมีรอยจานนะ
ใช่ครับจานให้ด้วยครับ จานให้ด้วยครับเหรียญนี้สวยมากครับ ถ้าร้อยจานนี่สุดยอดโอ้โหนี่ผมจะจานทั้งหมดเลยถ้าไม่เร่งผมนะผมจะให้จานทั้งหมดเลย
อืม ความนี้ก็สวย
ใช่ครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น อะไรนะไอ้นั่นแรกๆ
สติ๊กเกอร์เงินล้านหลวงพ่อฤาษี
เนี่ยดูแล้วกันดูครับดูแล้วกันครับว่านานไม่นานเก็บนานไม่นาน
ครับ
ตั้งแต่หลวงพ่อคูณเป็นหนุ่มอ่ะ
อืมครับ
ได้ชมพยันยัง
ยังครับ
ได้ชมพยันนะหลวงพ่อคูณเนี่ยดูนานไม่นานเก่าไม่เก่า
เนี่ยพยัญนะ
นี่ครับนี่ครับนี่นะครับ นี่เก่าไม่เก่าดูแล้วกันครับ
โอ้ ปลุกเสก25
ใช่ครับ
25 26วัดสักแก้ว
ใช่ครับค้าขายนี่สุดยอดเลย
ตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อคูณ
ยังหนุ่มๆนี่
จำวัดอยู่ที่วัดสักแก้วนะครับ
ใช่ครับนี่ดูรูปนี้แล้วกันครับว่าหนุ่มขนาดไหน
อ๋อ
นี่ครับรุ่นนี้ครับยังอยู่เลยครับ ครับ
รุ่นนี้ติ๊กเกอร์นี่มาจากไหน
นี่มาจากนี่เลยครับ
วัดบ้านไร่ไหม
วัดบ้านไร่ครับนี่ไงจะมี3แผ่นนี่ไง
อ๋อ
นี่ยันนี่ที่ห่วงมากที่ยันราคาแพงมากเห็นไหมยันเนี้ย
อ๋อครับ
ยันเนี้ยที่แพงมากหลังเหรียญเนี่ยจะแพงมากเลย
ปี36
ใช่ ดูสติ๊กเกอร์แล้วกัน <laughs> เหมาะสำหรับติดหน้ารถนะครับเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย
ผ้ายันเมตตาค้าขายหลวงพ่อคูณปริสุทธโธโอ้
ใช่ ครับคนที่ค้าขายนี่ใส่กรอบเข้าไปเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับ ยันนี้
เก่ามากเลยครับ
เจ๋งมาก
ดูเนี่ย ยันโอ้
ครับ นี่ ให้ชมนี่เส้นเกษา อันนี้ให้เจ้าของช่องไหมแค่นี้พอไม่ต้องให้เยอะ ให้แค่นี้พอเจ้าของช่อง
<laughs> โอ้แค่นี้ก็พอนะครับโอ้
แค่นี้ก็พอแล้ว
ขอบคุณมาก อันนี้หลวงพ่อ
หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมครับ
แช่มวัดดอนยายหอม อ๋อ
ครับ
ขอบคุณพี่วิเชียรมากครับโอ้
ครับผมมาแบ่งให้แค่นั้นครับอันนี้เก็บไว้ก่อนครับ
มีเยอะนะครับผม โอ้
นี่เก็บไว้ก่อนครับหาไม่ได้แล้วครับชีวิตนี้หาไม่ได้แล้วครับ
นี่เป็นเกศาหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ
ครับ
นี่ไปได้มายังไงประวัติ
ได้มา สมัยนั้นผมจะไปอาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อแช่มบ่อยแล้วทีนี้ท่าน
อ๋อ
ภาษาเราเขาเรียกว่าปรุงเกษาใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วทีนี้พอดีรู้จักกับศิษย์ที่ใกล้ชิดอ่ะก็เลยบอกว่าพี่ผมขอแบ่งมั่งผมเก็บไว้จนทุกวันนี้
อืม อ๋อ
ในนี้นี่มูลค่านี่ โอ้ อันนี้แอดมินเอาไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปใช้ก่อน
ครับ เอาไปบูชาครับ
บูชาก่อนครับ
เผื่อมีเหรียญท่านก็เอาไปเลี่ยมพร้อ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มเกศานะครับผมโอเคขอบคุณพี่วิเชียรนะครับผม
ครับครับผมครับให้ไปใช้ให้ไป
ได้โชคดีให้ได้เกศาของหลวงพ่อแช่มครับ
ใช่ เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวค่อยมาว่าใหม่
มีอะไรให้ชมอันนี้เป็น
เป็นเหรียญหลวงพ่อ
หลวงพ่อโสธรครับผม
โสธรแต่จำได้ว่านานแล้วอ่ะแบบล็อกเก็ตแบบเนี้ยนานมากน่าจะมีพศอยู่
เป็นล็อกเก็ต ปี 2554 รุ่นหนึ่งนะครับผมอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำ 640 ปี140 ปี
อืม
หลวงพ่อโสธรนะเป็นล็อกเก็ตเก่านะ
ล็อกเก็ตเก่า
อ๋อเช่ามาปี56 150 บาท
ใช่ เออใช่ปี56มีราคาบอกเลย
ครับ
อืม
นะ50 บาทนะครับผม มีบูชา
ปี 56ปี56ตอนนี้ก็ปี64
ได้ ครับ นี่เป็น ล็อกเก็ตหลวงพ่อสด
แต่ไม่รู้ว่าออกที่ไหนแต่เก่ามากเลยนะดูแล้วเก่ามาก เนี่ยออกเขามีบอกอยู่ข้างหลังอะต้องส่องดู เนี่ย ต้องส่องดูปีไหน
หอเจริญ
ใช่ นี่ดูปกมะขามนี่ยัง
ยังครับ
สวยนะปกมะขามเนี่ย ปกมะขาม รุ่นทรัพย์รุ่งโรจน์ วัดธรรมบุตรสุราษฎร์ธานี40 41นี่กล่องเนาะกล่องเดิม
วัดธรรมนูญ
ใช่
วัดธรรม
อืม
บูชาสุราษฎร์ธานี2541
อืม
อ๋อสมัยจตุคาม ท้าวจตุคามรามเทพ
อืม
นี่แหวนหลวงพ่อครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกับพี่วิเชียรขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามช่องสไตล์คนภูธรด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจวัตถุมงคลนะครับผมก็ติดต่อพี่วิเชียรได้นะครับผมจะทิ้ง เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ